ดิฉันมีการปราบ call center อย่างจริงจังและได้ผลจริงๆทางกัมพูชาโกรธโกรธดิฉันนะคะ ว่าทำไมไม่ปรึกษาเรื่องนี้กับกัมพูชา สถานการณ์นี้นะคะก็ดิฉันเองก็ สนับสนุนนะคะให้คนไทยเกิดความสามัคคีกันในชาตินะคะเพราะว่า วันนี้เองจริงๆแล้วเราทะเลาะกันในประเทศ ถึงระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้เองเราต้องรักกันนะคะแล้วก็ทะเลาะกับคนนอกประเทศก่อน นะคะถ้าเหตุการณ์สงบสุขเมื่อไหร่จริงๆก็ ยังรอได้นะคะเหตุการณ์ที่ขัดแย้งกันในประเทศยังรอได้นะคะแต่วันนี้เองก็ รอไม่ได้แล้วที่เราต้องร่วมมือกันทุกๆฝ่ายทุกๆภาคส่วนนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคนไทยรักคนไทยเองอย่างมากนะคะแล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ คำครหามากมายที่ตอนนี้เนี่ยวิถีทางการเมืองนะคะก็พยายามจะใช้ปลุกปั่นนะคะให้เกิดความเกลียดชังซึ่งดิฉันว่าอันนี้ต้องรออีกเช่นกันนะคะมีการปลุกปั่นกระแสที่ว่าโอ้เพราะว่าสองตระกูลทะเลาะกันนะคะ ท่านจำได้ไหมคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายเดือนที่แล้วเนี่ย ดิฉันมีการปราบ call center อย่างจริงจังและได้ผลจริงๆ call center ที่โทรหาพี่น้องประชาชนเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด นะคะแล้วความค่าความเสียหายเนี่ย ประมูลได้ประเมินได้เป็น เป็นเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะคะคนไทยที่เคยถูกหลอกจนสิ้นเนื้อประดาตัว จะต้องบางคนอยากจะจบชีวิตเลยเพราะว่าบางคนจบชีวิตไปแล้วด้วยที่ต้องเสียตังค์ไปกับ call center จะต้องบางคนอยากจะจบชีวิตเลยเพราะว่าบางคนจบชีวิตไปแล้วด้วยที่ต้องเสียตังค์ไปกับ call center ชาวบ้านถูกหลอก เงินหายไปจากบัญชีอย่างรวดเร็ว นะดิฉันได้ปราบเรื่องนี้จริงจัง ที่มีการสั่งสั่งการกระทรวงมหาดไทยตัดน้ำตัดไฟ นะคะตั้งแต่ตรงชายแดนลาวแล้วก็พม่า และทั้งสามทั้งทั้งลาวพม่าไทยเราได้ทำไตรภาคีร่วมกันที่จะปราบ call center อย่างจริงจังดิฉันก็เกิดความสับสนค่ะเพราะว่าตอนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยทางกัมพูชาที่ยังติดต่อกันอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ย ถูกรับแจ้งมาจากคนที่แปลว่าโกรธโกรธดิฉันนะคะ ว่าทำไมไม่ปรึกษาเรื่องนี้กับกัมพูชาซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยดิฉัน ได้คุยกับทาง เมียนมาและลาวเพื่อจะทำเรื่องนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นตรงนั้นนะคะแล้วมันก็มีไปทางกัมพูชาด้วยตอนนั้นมันเริ่มตรงนั้นก่อน ซึ่งอันนั้นมันชัดเจนกว่าที่มาหลอกของทางคนไทยดิฉันก็ได้โทรไปคุยส่วนตัวนะคะอันนี้ยังไม่โดนอัดคลิปนะคะเพราะตอนนั้นเป็นการ ไม่ทราบว่าเสียผลประโยชน์หรือไม่นะคะ ก็เป็นเป็นสิ่งแรกที่ทำดิฉันก็ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าเราก็ตั้งใจว่าปราบยาเสพติดปราบ call center ปราบอาชญากรรมออนไลน์มันเป็นสิ่งที่ ตั้งใจเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วดิฉันก็ต้องทำดิฉันก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะพอคุยกันก็บอกว่าเออทำไมถึงไม่ไม่ทำร่วมกับกัมพูชาด้วยดิฉันก็ เออหลังจะเข้าครม.ทุกอย่างก็บอกอ้าวโอเคงั้นเราจะบวกกัมพูชาเข้าไปด้วยบอกไม่ไม่ทางกัมพูชาก็บอกไม่ต้องบวกนะไม่ไม่ไม่ต้องร่วมกันค่อยมาทำกับกับไทยสองประเทศพอดิฉันก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นเอาตาม process เดิมไตรภาคีเหมือนเดิมเข้าครม.เรียบร้อย นะคะ พอกลับมานึกย้อนก็ทราบว่าอ๋อมันเป็นความแสดงความไม่พอใจตั้งแต่ตอนนั้นแต่ดิฉันเองก็ไม่คิดนะคะว่าความไม่พอใจนี้มันจะเป็นการว่าไม่พอใจในการปราบหรือไม่นะไม่พอใจในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่เพราะดิฉันไม่เคยทราบเลยว่าจะมีประเทศใดไม่พอใจในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะเพราะว่าเมื่อประชาชนในชาติถูกหลอก และรัฐบาลเข้ามาช่วยนั่นคือสิ่งที่ดีไม่ใช่หรือ นะคะก็เลย ทำให้รู้สึกว่าอ๋อ เราคงไปขัดผลประโยชน์บางอย่างหรือไม่ นะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจจริงๆก็ทำให้ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นซึ่งดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า รัฐบาลที่เข้ามาไม่ว่าจะนามสกุลชินวัตรหรือไม่ก็ต้องปราบเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องคนไทย มันจึงเป็นสิ่งสำคัญ ในการต้องปราบเช่นเดียวกับยาเสพติดเลยค่ะยาเสพติดทำให้คนคลุ้มคลั่งอันนี้แต่อันนี้ก็คือดูดเงินคนไปทั้งบัญชีเสียหายเป็นหลายล้าน ข่าว call center ไม่เว้นแต่ละวัน ไม่ทำก็ไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คงทำให้เกิดการ หลายๆเรื่องต่อมา